Surf Skate ร้อน
สวัสดีครับพล่ากุ้งครับผม นะฮะตามชื่อคลิปเลยครับ บอร์ดทำเองนะฮะราคาไม่เกิน 3,000 กว่าบาทนะฮะต้องบอกเลยว่า ไฟลอย Skate Club นะครับก็จะมีหลากหลายคนที่มาเล่นด้วยนะฮะหนึ่งในนั้นก็มีคุณเอ็มซึ่งคุณเอ็มเนี่ยเขา เป็นพวกนักทดลอง custom ของเองนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วเขาก็ได้ลองบอร์ดทำบอร์ดมาอันนึงให้ผมมาลองครับนั่นคือตัวนี้ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ครับ ทุกอย่างนะฮะนี่คือทำเอง custom เองนะฮะ อันนี้เป็น truck Meraki China นะครับที่เขาสั่งมานะฮะแล้วก็ล้อเนี่ย ล้อสเก็ต นะฮะ คือสั่งมาเองแล้วก็ deck เดิร์กเนี่ยเขาทำเองหมด ซึ่งตัวเขาเองอ่ะสามารถ paint ลายได้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกับเจ้าตัวดีกว่าว่า บอร์ดนี้เขาทำยังไงนะครับผมไปดูรายละเอียดกันครับ และนี่แหละครับคือเอ็มนะฮะคนที่ทำบอร์ดอันนี้ขายนะครับผมคุณ
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปยังไงคุณ
ก็ที่มาที่ไปก็คือ ตั้งแต่ได้ข่าวว่ามีตัว truck มิรากิจีนเนี่ยครับ ผมก็สนใจมากเลยเพราะว่า เคยไปลองมิรากิของพี่คนนึงแล้ว รู้สึกว่าชอบใจมากแล้วแบบ feel การเล่นรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นมันเล่นได้กว้างขวางในเรื่องการเล่นท่าแล้วก็ carve อย่างเงี้ยครับเล่นความเร็วก็ดี แต่คราวเนี้ย ผมอะมีอยู่สองสามบอร์ดแล้ว ไม่มีตังค์เจียดจะไปซื้อหลักหมื่นแล้วพี่ไม่มีตังค์
คุณไม่มีตังค์หลักซื้อหลักหมื่นเข้าใจ
ใช่ ใช่ ช่วงนี้ด้วย แล้วก็ผมก็เลยแบบเอ้ยสนใจลองสั่งมา custom ดูทดลองดิว่ามันจะเป็นยังไงปรากฏ
ดูในพวก Shopee Lazada เงี้ยเหรอ
ผมสั่งในกลุ่มเลยครับ
อ๋อในกลุ่มเลย
ในกลุ่มเลยเพราะว่าอันนั้นคือเขา pre จีนมาใช่ไหมผมก็สั่งแบ่งตัดล็อตเข้ามาทีนึง
เน็ตไปเขาด้วย ก็เลยมาเป็นตัวนี้
ใช่ ใช่
นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นตัวนี้แล้วนี่คือประกอบคือยังไงฮะอธิบาย concept ของตัวนี้หน่อย
ประกอบคือตัวเนี้ยมันเป็นตัว test เลยก็คือประกอบมาง่ายๆเลยเราสั่ง truck มาแล้วก็เราคุยของที่เรามีใช้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้เอามาทำอะไรอ่ะเราก็เอามา จัดใส่ประกอบลอง test ดู อย่างนั้นเลยครับ
เฉลี่ยแล้วทั้งตัวเนี่ยเท่าไหร่ฮะทั้งตัวเลยทั้งแผ่นเท่าไหร่
ทั้งแผ่นเลยนะตัวเนี้ย3,500
3,500
ใช่
ทั้งหมดนี่ 3,500
ใช่ครับ3,500
คุณผู้ชม 3,500 ได้ deck ด้วยนะ deck นี่ไม้อะไร
deck นี้ก็เป็นเมเปิลครับไม้เมเปิลตามมาตรฐาน
อ๋อไม้เมเปิลไม้เมเปิลแล้วก็มีติดนี่ฮะ
มีติด grip tape อย่างนี้เรียบร้อยเป็นทรง snapper
แล้วนี่แบบมี concave มีอะไรด้วยนะโค้งด้วยนะ
snapper 32ครับ concave หน้าหลัง มี nose มี tail มี concave อย่างนี้เลย
ล้ออะไรล้ออะไร
ล้อ ล้อเนี้ยบอกตรงว่านี้เป็นของซื้อมาทิ้งไว้อยู่แล้ว
ของขโมยเหรอ
ของผมเองเนี่ย
อ๋อซื้อมาอยู่แล้ว
ใช่มันเป็นล้อเก่าที่แบบ
ไม่มียี่ห้อไม่มีอะไร
ตัวอันนี้ของ Woody Pace เป็นบอร์ดตัวแรกผมใช่ญี่ปุ่น
บอร์ดญี่ปุ่น ล้อหลังนี่ Woody Place
ใช่คือ
ล้อหน้า
snap จนล้อหลังมันไปหมดแล้วอันนี้ก็คือเอาล้อหน้ามาใส่ล้อหน้ามันไม่ค่อยเป็นไร
อ๋อ
อันนี้ก็ล้อหน้าของอีกอันหนึ่งที่ผมซื้อมาแล้ว snap ไปหมดแล้วเหมือนกันก็เลยเอาล้อหน้ามาใส่อันนี้ปนกัน
อ๋อคือง่ายๆตัวนี้คือตัว test หลัก
ใช่ตัว test
เหรอแล้วจากที่คุณเล่นมาคุณทำมาปุ๊บคุณ test มาเนี่ยตัวนี้มันออกอารมณ์ไหน
มัน ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับของแท้เลย ใกล้เคียงเลย
กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าบอกกี่เปอร์เซ็นต์
ผมตีเลยนะ70
70นะเดี๋ยวนะไอ้ truck เนี้ยมันคือ
70
truck ของยาวถูกไหม
ใช่ครับ
truck ของยาว
original ของยาว
ของยาว
ยาว truck Meraki รุ่นที่ใช้กันในปัจจุบันนี้เลยครับ
แต่นี่คือตัวเทียบของประเทศจีน
ตัวเทียบ
เขาทำมาราคาแตกต่างกันเยอะพูดกันง่ายๆมากโขแต่ว่าคุณกำลังจะบอกว่าคุณลอง
แตกต่างกันมากโขครับ
test แล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับของแท้เลยประมาณ 70%
ใช่
รุ่นไหนมีละเอียดไหมมีลงรุ่นไหมหรือว่าประมาณนั้นประมาณยาว
ใช่
70% ไม่มีลงรุ่น
ไม่มีลงรุ่นครับเพราะว่าเราโฟกัสที่ตัว truck อย่างเดียวว่าเพราะว่าช่วงตอนเนี้ย truck ของยาวอ่ะมันใช้รุ่นนี้หมด ทุกรุ่น ไม่มีอันอย่างอื่นเลยแล้วก็ ไอ้ที่มันจะแตกต่างก็น่าจะเป็นแบบพวกช่วง wheelbase ช่วงตัว deck ที่มันแตกต่างกันความกว้างความยาว
อันนี้เท่าไหร่อ่ะยาวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้17ครับ
wheelbase 17
ใช่ 17
แล้วตัว deck มันเท่าไหร่
deck นี้
32ป่ะ
32
32เนอะ
ครับผมตัวนี้ปกติที่เขามีขายกันก็จะมีไซส์31.5กับ32ครับผม
โอเค อ่ะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ผม
test
กับเอ็มเล่นให้ดูแล้วเดี๋ยวมาบอกความรู้สึกครับว่ามันเหมือน 70% จริงหรือเปล่า เอาละครับมาดูคุณเอ็มไถกันหน่อยนะฮะดูครับบอร์ด 3,000 กว่าบาททำเองครับว่าเล่นได้ขนาดไหนนะฮะ ดูครับนี่ครับ เบาๆไปก่อนนะฮะ ต้องบอกคุณเอ็มนี่เขา basic ได้อยู่นะครับ ดูครับ ดูจังหวะแขนดูจังหวะขึ้นเนินนะฮะ ปั๊บขึ้นไปอีกทีปั๊บยกหน้า โอ้โห ผิวมากเลยนะครับผมนี่เล่นใช้ได้เลยนะฮะ คือบอร์ดต้องค่อนข้างที่จะตอบสนองด้วยนะครับถ้ามันไม่พิ้วไม่อะไรเนี่ยมันอาจจะไม่เล่นไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ ดูครับโอ้โห ทำเองอะเนี่ย เหวอเลยต่ออีกสักรอบไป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  ดูครับ อุ้ย โอ้ ธรรมดาที่ไหนไปถามความรู้สึกกันดีกว่านะฮะ เป็นไงครับ ถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
เลื่อนไหลดีมากครับเร่ง speed ดีแล้วก็จังหวะที่ คืนตัวเนี่ยคืนตัวค่อนข้างดีเลยมันจะแตกต่างจากของแท้ นิดเดียวตรงคืนตัวเนี่ยครับ นอกนั้นผมว่า feel ใช้ได้สำหรับมือใหม่มือเก่าได้หมด
อันนี้คนทำเองอาจจะอวยของเอง นะฮะเดี๋ยวผมซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับคุณขอลองเล่นดู ว่าจะเป็นไงเดี๋ยวผมพูดตามความรู้สึกผมด้วย โอเคไปโอเคตามผมละ โอ้ โห แม่งโคตรผิวอ่ะ คือผิวมากคุณผู้ชมผิวแบบผิวจัดเลยอ่ะ แบบสายซิ่งอ่ะ ของผมไม่เคยของผมมันไม่ผิวขนาดนี้นะ สายซิ่งนี่แบบ เฮ้ย ซิ่งเกิน โอ้ ซิ่งจัดเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เคยเล่นแต่ carver เคยเล่นแต่หนึบๆไม่เคยเล่นที่ไหวขนาดนี้ โอ้
สวย
แล้วอ่ะ อุ้ย โอ้ เอาความรู้สึกผมนะ คือผมเคยเล่นยาวมานะครับ ยาวมันจะไวๆหัวไวๆซึ่งไอ้ truck เนี้ย ไวอย่างนั้นเลยนี่ basic ธรรมดาถูกป่ะ
ใช่ครับ basic เลย
ไม่ได้ปรับให้มันไวอะไรขึ้นเนอะ
ไม่ได้ปรับมันปรับไม่ได้อยู่แล้วครับพวกนี้
โอเค
ยาก
สายซิ่ง ชอบแน่นอนคือผมเนี่ยเป็นสายหนึบ มันอาจจะไวไปสำหรับผมแต่ถ้าคนที่เล่นยาวถ้าชอบความรู้สึกแบบ แต่ snap ง่ายนะ ผมเนี่ยบอกเลย ผมไม่ได้เพิ่งหัด snap ยังไม่ได้ snap เก่งอะไรนะ ตะกี้หมุนก็ยังมั่วๆอยู่แต่ว่าตัวเนี้ยใช้แรงน้อยกว่า เอาพูดตรงใช้แรงน้อยกว่า แล้วมันหมุนเลยแต่ต้องจับจังหวะต้องอยู่กับมันสักพักหนึ่งต้องเรียนรู้หน่อย แต่ถ้าเกิดว่า คนที่อยากจะทดลอง อยากจะลองเล่นผมพูดเลยว่าตัวเนี้ย โอเค คือเล่นได้ feel เล่นง่ายไม่หงุดหงิด ไม่ใช่แบบบอร์ดราคาแบบที่เราเคยซื้อแรกๆที่แบบ 3,000 4,000 แล้วแบบมาแล้วแบบ แข็งๆเลี้ยวยากๆอะไรเงี้ย คนละมิติเลยอันนี้คือแบบ มาใหม่จริงๆอ่ะคราวนี้มาลองเข้ากลวยดูนะครับแบบแคบๆนะฮะดูว่าจะเล่นได้ไม่ได้นะฮะ ลองดูนะครับมานะฮะความลื่นไหลนะฮะ ก็ถือว่าวงแคบใช้ได้เลยนะ เนี่ย มีเสียงนิดหน่อยนะฮะเอียดอาร์ตอาร์ตนิดนึง นะ เนี่ยแต่ว่าก็เข้าแคบได้เลยนะครับ ไหนลองยาวไปเลยนะฮะยาวไปเลยฮะทางนู้นนะ เข้ากลวยผิวไปเลยครับเข้ากลวยผิวไปเลย ปึ๊บ จบด้วยการล้มนะครับสวยงาม อ่ะเดี๋ยวไปนั่งสรุปกันอีกที อ่ะสรุปจากใจกันอีกทีนะฮะ สำหรับส่วนตัวผมนะฮะผมว่ามันพลิ้วไหวมากแล้วก็ มันแบบเล่นได้ feel ของความที่เหมือนบอร์ดราคาแพงๆ นะฮะไม่ละถึง คุณบอกมาราคาอะไหรนะ
3,500เริ่มต้นครับ
3,500 เริ่มต้นนะคือต้องบอกเลยว่าถ้า 3,500 ทั้งหมดเนี้ยบอกเลยว่าคุณเอาไปเนี่ยคุณปรับตัวกับมันนิดเดียวเนี่ยในความไหลลื่นพลิ้วไหวของมันเนี่ยแล้วคุณทำตัวให้แบบให้กลมกลืนกับมันให้ได้ผมเชื่อว่าเป็นบอร์ดที่คุณจะเล่นแล้วสนุกมากๆอีกหนึ่งบอร์ดเลย ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นเลยครับ อยากได้ feel ที่ เทียบของแพง ได้เลย
ไม่แล้วล้อคุณแล้วล้อนี่ยังไงมันจะเป็นอันนี้ตลอดเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่จำเป็นครับล้อก็คือ ถ้าใครอยากได้สเปคไหนก็บอกได้เลยถูกแพงได้หมด
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกปืนบอกสเปคมา
พูดอย่างนี้นั่นหมายความว่าคุณเอ็มเขาจะ custom ขายนะฮะ คุณจะขายถูกไหม
ใช่ครับผม
คุณมีกี่ตัวในล็อตของคุณ
ตอนนี้เหลืออยู่9ตัวครับ
9 ตัว
9 ตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ตัดมาล็อตใหญ่ เราไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีไงเรามาลองก่อน
แต่ลองแล้วผมกับ
ดี
คุณเอ็มผมไม่ได้มาช่วยขายเชียร์เพื่อนนะเว้ยบอกก่อนไม่ดีผมก็ต้องบอกให้เอ็มต้องไปติว่าต้องไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นแต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันสามารถเล่นท่าได้มันสามารถ snap นู่นนั่นนี่ได้ซึ่งเอ็มเขาทำให้ดูแล้วนะผมก็ยังไม่เก่งไม่ใช่อะไรเล่นมั่วๆซั่วสั่งได้ที่ไหน
สั่งได้เลยครับที่IG
IG
until I die ครับ
ขึ้นให้แล้วนะครับผม inbox ไปมีแค่9ตัวราคา
เริ่มต้น 3,500
โอเค 3,500 ถ้าเป็นสเปคอย่างนี้นะ
ใช่ครับล้อไม่ใช่นี่นะเป็นล้อใหม่นะ
เป็นล้อใหม่
อ่า
ล้อเป็นล้อใหม่นะฮะ 3,500 ที่เหลือไปคุยกันเอาเองจะ paint จะเพิ่มเติมเพราะเอมัน paint ได้ด้วย
ครับไปดูในไอจีได้
ไปดูใน IG เขาได้นะฮะผมไม่ได้มาเชียร์รุ่นน้องไม่ได้มาเชียร์เพื่อนว่าเฮ้ยผมก็มีศักดิ์ศรีของผมคือถ้าของไม่ดีกูก็ไม่กล้าโปรโมทพูดตรงๆ
หรือว่าถ้าเป็นทักเป็น CX ธรรมดานี่ก็ได้ครับตัวนี้การันตีจากหลายคนแล้วว่าเล่นง่ายเล่นดีเหมือนกัน
อันนี้มึงไปคุยกันเองกูเอาแค่ตัวนี้พอนะครับผมไอ้นี่อยู่ๆก็แอบแถมนะฮะอ่ะโอเคนะวันนี้ผมรีวิวให้แล้วนะครับผมกับมันชื่อบอร์ดอะไรคุณจะมีชื่อรุ่นอะไรมันไหม
อ่า ก็ Meraki China เลยครับ
นะฮะโทรไปบอกอยากได้ Meraki China 9 แผ่นดูปุ๊บถ้าใครอยากได้ผมบอกเลยว่าแม่งพลิ้วไหวเหมือนยาวจริงๆคุ้มค่าโหดสัสๆบอกแค่นี้จบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Surf Skate ร้อนๆ